การใหม่นะครับ มีชื่อว่า Playing Mode เป็นรายการใหม่ของผมช่องในช่องของผมเองนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นใน Toilet City เริ่มแรกที่ ตอนที่เขาปล่อยเกมนี้มาออกมานะผม ผมจะเริ่มตั้งแต่ Toilet Toilet City เดี๋ยววันนี้เราจะเล่นโหมด Nightmare ผมจะเอาตัวเจ้า Toxic Green Laser Upgrade Make แล้วก็บัน Titan Bunny Cameraman ที่ผมไปได้มานะผมผมได้เพชรมา เนี่ย สดๆเลยเนี่ย อันนี้ไม่เกี่ยวอ่ะอ่าอันนี้ก็ไม่เกี่ยว เอ้ย อันนี้เออผิดทางเมื่อหนึ่งชั่วโมงผ่านมาแล้วผม ผมเนี่ย เอาเจ้า Upgrade Make ครับผมไปแล้วก็ห้าสิบ gem ไปได้เจ้า Scientist ที วี Man Sinister แล้วก็เจ้าหน้าสุดหล่อหล่อคางนะผมกลับมาแล้ว แล้วก็ผมเนี่ย เอา Sinister Titan ที วี Man ไปแลกแปดร้อยเจ็ดสิบห้า gem แล้วก็ผมซื้อเจ้าพวกเนี้ย เจ้าสองตัวเนี้ย Upgrade Make แล้วก็ Titan Bunny มา จะเกิดอะไรว่าผมเนี่ยจะจะ อันนี้เริ่ม อี พี ที่หนึ่งนะครับผม ถึง อี พี ที่แปด โอเค เดี๋ยวเราไปดู เราไปเล่นกันเลยนะครับ ไป โอเคครับ โหมด Nightmare รอ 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 โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวตัวเริ่มต้น Green Laser ว่าง รอ รอเงินเงินนะครับผม รอเงินนี่นาน ร้อยแปดสิบ เว็บที่สองมาเลย ผม ผมว่าแล้วทำไมมีคนอยากได้เจ้า Green Laser เพราะว่า Green Laser มันดีตัว slow ที่สุดในโลกแล้ว เป็นตัวทำ slow นะครับผม อันนี้จะตาม วางซ้อนๆตรงอันนี้ตัวที่สองแล้วตัวสามไม่ได้ทำไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ตัวที่สองแล้วก็ตัวที่สามอย่างนี้เลยปัญหา คอมมอน อืม นี่ โอเค วางตัวฟาร์มสองตัว โอเค วางตัวฟาร์มสามตัวครบเรียบร้อยแล้วผม เจ้าเอสโซเนี่ยยังไม่ได้ ยังไม่ได้หาเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปหา ได้ข่าวข่าวดีว่าได้ได้ข่าวมาว่าอีสเตอร์เนี่ยได้จบลงไปแล้วนะครับ โอไฮโอกำลังจะจบกำลังจะจบพรุ่งนี้ครับ stun stun ปะ โอ้ยไม่ stun ไม่ stun ไอตัวไม่ stun ที่สุดเนี่ยก็คือชิวครับผมชิวเนี่ยมันไม่ stun ครับ มันไม่โดน stun โอ้ ดิบ แล้วก็อัปเกรด อัปเกรดแล้ว damage เป็น สามพันนะผม วง ยี่สิบห้า cooldown สี่สิบสี่วิ โอ้โห toilet เริ่มมาเยอะนะครับ พอ wave ที่ห้าเนี่ย toilet เริ่ม toilet เริ่มเริ่มมาเยอะเจ้าตัวน้อยเนี่ย บอสมายัง บอสบอสมาแล้ว รอเงินอีกหก ร้อยครับ โดน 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 เฮ้ย อย่าหลุด อย่า อย่าหลุด อย่า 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 โอ้โห เรียบร้อย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราอัปเกรดนะครับผม เดี๋ยวก็อัปเกรดตัวฟาร์มนะครับ เพราะว่าผมเจ็บคอวันนี้ เจ็บคอ นี่ นี่ นิวแทน จะเข้าวงมาแล้ว เดี๋ยวรอเงิน โอเค ไม่สนใจแล้ว อัปเกรดตัวฟาร์มเลย เอา เฮ้ย นี่กูอัปเกรด ดับเบิลทำเพื่อ เออ เพื่ออะไร โอเค เดี๋ยวเราขั้นต่อไป เดี๋ยวเราอัพตัวฟาร์มก่อน แล้วก็อัพตัวกีเลเซอร์ มาครับ อัปเกรดตัวฟาร์ม ผมไป skip wave มาเมื่อเมื่อสักครู่นี้ เออ ไม่ stun จริงๆเลย ยกมือไหว้ อย่าหลุด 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 โอเค โอ้ ฮะ มีอีกตัวหนึ่ง หายแล้ว เพราะว่าปิดเสียง อ่ะ เสียงก็เบา เสียงเบาลง โอเค อัพตัวกีเลเซอร์ครับ เปิด อี พี มา เปิด อี พี ที่หนึ่งมาครับผม ก็เป็นรายการใหม่แล้วครับ เป็นรายการเทส ไม่ใช่ดิ รายการ รายการ Playing Mode ครับ New Tank สองตัว เวทีการมี New Tank สองตัว จะไง อัปเกรดตัวฟาร์มไหม หรือว่า ว่าอัปเกรดตัวฟาร์มดีกว่า เพราะว่าเงินมันน้อยขึ้น แปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่ครับผม นี่แปดสามยี่สิบสี่ นี่แปดสามยี่สิบสี่ อืม Boss Toilet Flying Buzzsaw Toilet อันนี้ผมเกลียดมากเลยอ่ะ นี่ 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 ผมว่ามันจะหลุด เดี๋ยวอัพกีเลเซอร์ให้ตันก่อน แล้วก็วางเจ้าตัว นี่ ไททันเลย เพราะว่ามันยิง ทะลุ โอเค อัปเกรดตัวฟาร์ม นี่ ไอ ไอตอนที่ผมจะจะลงคลิปจะจะถ่ายเนี่ย ผมลืมปิดเสียง ต้องขออภัยด้วยครับ แต่ว่าอัปเกรดตัวฟาร์มดีกว่า เพราะว่าเงินมันจะเนาะ เพราะว่าเงินมันน้อย สามพัน กีเลเซอร์ สี่พัน ผมว่าไม่ไหว ผมว่าเริ่มไม่ไหวละ มีหลุดเนี่ยก็หลุดเลย ไม่สนใจแม่งแล้ว สกิปเลย เงินไม่พอ ไม่เป็นไร อ่ะ เก็บตัวฟาร์ม ปัญหาของมันเนี่ย อยู่การวางนะครับผม ผม ผมจะ นี่ เนี่ย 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 มันขึ้นมาอย่างนี้เลย นี่ พอ พอเนี่ย มันได้อยู่ แต่เนี่ย เนี่ย ไม่ได้ แต่มันได้อยู่ รอเงิน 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 เจ้าไททันบันนี่เนี่ยมาสตันได้ครับ พอโดนสตันปั๊บ สตันไปเลย เอ้ยย้อนสอนมาแล้วย้อนสอนมาแล้ว ไม่สนแม่งแล้วจะ skip เลยสามพัน หน้าตู้เฮ้ย เฮ้ยมึงปล่อยให้มึงหลุด เพื่ออะไร สไปเดอร์สไปโอ้โหพาราไซ ดิวแทนสองจุดศูนย์ อืม อืม อย่าหลุดอย่าหลุดมีอีสิทธิ์มีสิทธิ์ที่จะหลุดได้ ว้ายหลุดไปตัวหนึ่งอ่ะ ปะโถเอ้ย skip โอเคสี่พันอัปเกรด max แล้วแล้วก็วาง มาหาก่อน โอเคแปดพันอัปเกรดแล้วผม วงโมงมันถึงแล้วถึงยูแทนเลย เฮ้ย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 มันต้องจัดการดิอ้าสตันเรียบร้อย โอเคไม่สตันแล้ว นิวแทนนิวแทนว่ายังไงครับนิวแทน ทำไมมึงไม่ต่อสู้ เฮ้ยไอเอลเพการบินไทยรักคุณก้าวฟ้ากำลังจะออกไปแล้วเนี่ย เรียบร้อย อันนี้เรียบร้อยโอเคอัปเกรดตัวฟาร์มนะครับ โอเค สามพันสามพันสามพันกันหมดเลย หกเก้าพัน สองจุดศูนย์สองตัว พวกคุณ พวกคุณประทำประสงค์ นี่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 ตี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 เรียบร้อย โอ้ บ้าใจ ใจใจ เวฟที่ยี่สิบหกแล้วผมไม่ได้อัดเลย มัวแต่ อัพผมไปเผลอวางเนี่ย อัปเกรดเมก เสียงเริ่มเยอะขึ้น ปิดเลยดีวะ เออปิดเลยก็ดีนะครับ ไม่กวนตอนถ่าย ยังระเบิด ระเบิดสะเทือน โอ้ my god โอเค อัปเกรดแล้วผม max แล้ว ต่อไปเราก็วางตัว toxic ไว้ตรงนี้ โอเค สองพัน อืม เหมือนเดิม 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 แต่ว่ามีคนได้แล้วเป็นสองล้าน นี่สบายเลย สบายเลย มีเทพทรู มีเทพทรู เทพทรูอยู่ มีตัวเทพทรู อืม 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 โอเค อัปเกรดนะครับผม มีการสโลว์ไหม โอเค สโลว์ ระเบิด สิบ โอเค อัปเกรด เจ็ดพัน อัปปัญจักกุ กรุงกรุงกรุงตุงตุงตุงแล้วตุงตุง เฮ้ย เห็นแมวเหรอ เห็นแมว เฮ้ย เพิ่งเห็นแมว โอเค อัปเกรด โอ้ย เว็บที่สามสิบ สดๆ นี่ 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 อ้าว จะยกทำหาอะไรอ่ะ กูจะฆ่ามึง ตาย เรียบร้อย ลงมือห้าเลย โอเค เดี๋ยวเราวาง วางให้ วางกีเลเซอร์ อันนี้ไว้ อันนี้ไว้ตรงนี้ แล้วก็ไททันบันนี่ ไททันบันนี่ ไม่ใช่มือ ไอ้เจ้าอัปเกรดบิ๊ก ไว้ตรงนี้ แล้วก็ อันนี้ไว้ตรงนี้เลย สองเท่า อัปเกรดตัวไหนอีกก่อน อัปเกรดตัวกีเลเซอร์นั่นก่อน โอเค อัพแม็กซ์ ไททัน ไททันบันนี่มาก่อนตอนที่อันที่สอง อัปเกรดก่อน นี่ อือหือ หายไปรวดเร็ว รวดเร็ว โอเค อัปเกรด เหลือหมื่น เหลือหมื่นสี่ห้า หมื่นสี่ห้า <laughs> หน้าบึ้งเลย เอาเจอนี่ ก็หน้ายิ้มแหวมเลย อันนี้ก็หมออยู่เลย อันนี้ก็อีอยู่เลย อันนี้ก็หน้าแปลก หน้าเก โอเค เอ้ย น่าจะ โอ้โห น่าจะอัปเกรดโจท็อกซิกเนี่ย หมื่นห้าพอดีเลย เออ เออ ถ่วงเวลาสตันไว้เจ้าซานต้า นี่ โอเค อัปเกรดสองพันพันสอง พันแปด สามพัน อืม ดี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  เออ โดนสตาร์ โอเค สี่พันห้า Security Guard Toilet กูเกลียดมึง เจ้า Toilet โอเค หกพัน อัปเกรด อัพแม็กซ์ เดี๋ยวนะ เว็บที่สี่สิบสามนะผม ผมผม auto skip เอาไว้ครับ มาดูซิว่ามันจะหลุดไหม ถ้าหลุดจะจะปิด auto skip เลย โอเค Toxic อัปเกรด หมื่นห้า แล้วก็วางอีกเปล่า มันจะทันเปล่าเนี่ย อัปเกรดเนี่ย ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไร เฮ้ย ขวางทาง ไม่ไว้ตรงนี้เลย เว้ย นิดเดียวเอง โอเค อัปเกรด อัปเกรด โอเค เจ็ดพัน ผมไม่รู้มันจะทันไหม อัปเกรดเนี่ย อัปเกรดมันจะทันไหม จะทันอัปเกรดไหม ไม่รู้อะ เออ stun โดน stun ไว้ โอเค แปดพัน โอเค แปดพัน อัปเกรด ผมว่ามัน ผมว่าผมทัน เพราะทัน ทันอยู่ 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 โอ้โห เงินเยอะ เยอะ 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 เยอะแทน toxic nutrient ทำไมมึงต้องเอานิวแทนแทนเนี่ย ยังไง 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 โอเค อัปเกรด เอาเหลือตัวตัวนี้ โอเค ตัวนี้ ตัวนี้ ลืมไปเลย ลืมไปเลย เดี๋ยวเราอัปเกรด ผมว่ามันไม่ทันอะ เออ ไม่ทันจริง แล้วกูออกมาจะเพื่ออะไรวะ โอเค ยังไง หมื่นสี่ หมื่นสี่ อืม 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 เว็บที่ห้าสิบ โอเค อัปเกรดครับผม แม็กซ์ละ โอ้ แหลกแหลก เออ ดีดีดี อืม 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 โอเค บอส มาแล้ว Giant Smooth Toilet นี่เลือดไหลเลย <laughs> เราทำเวลาไป ยี่สิบสี่ นาที ยี่สิบเก้า วินาที โอเคครับ อี พี นี้ก็เป็นโหมด Nightmare ที่เป็นที่โหมด Nightmare ดีนะ โหมด Nightmare ดี ครั้งหน้าเนี่ยเราจะเล่นโหมดทะเล จะเล่น map ทะเลทราย โหมด hard กัน แล้วก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวกี่ด่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วนั่นอีกเจ็ด เอ เอส เจ็ด โอเคครับ ก็ อี พี นี้ก็ ก็ไปสวยดีนะครับ โอไฮโอโหมดเนี่ยก็จะไปแล้วนะครับ มันบ้ามากเลย โอไฮโอเนี่ย ก็สำหรับเป็นวันนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ใน อี พี ที่สองครับผม ถ้าใครอยากจะดูอีกเนี่ย ก็กดติดตามได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะไปลงได้เลย ตามทำเวลาพอดี สำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ